เคยเจอปัญหาน่าปวดหัวในหน่วยจ่ายกลางกันไหมครับ ปัญหาที่ดูเหมือนเล็กๆ น้อยๆ แต่แก้ไม่ตกสักที แล้วก็ทำให้เราต้องมานั่งสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบไปไขคดีปริศนานี้พร้อมๆกัน นี่เลยครับ ปริศนาสุดคลาสสิกที่คนทำงานหน่วยจ่ายกลางต้องเกาหัวแกรกๆเราล้างอย่างดีนึ่งก็เป๊ะทุกขั้นตอน แต่ไงพอเปิดออกมาปุ๊บกลับเจอคราบขาวๆติดอยู่บนเครื่องมือแพทย์ซะงั้น เอ๊ะ แล้วมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ย แล้วปัญหามันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ มันลามไปถึงเรื่องที่ใหญ่กว่า คือเครื่องล้างเครื่องนึ่งที่ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะ หลายล้านบาท ที่มันควรจะอยู่กับเราไปนานๆ กลับมาท่อตันบ่อยๆ แถมยังดูโทรมเร็วกว่าที่ควรจะเป็นอีก โอ้โห นี่มันเป็นอีกคดีหนึ่งเลยนะที่สร้างความเสียหายแบบมหาศาลจริง ๆ เอาละครับมาถึงช่วงเฉลยกันแล้วคำตอบของปริศนาทั้งหมดนี้ มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ธรรมดาที่สุดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือน้ำครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอกครับ ในน้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้แหละ ตัวการสำคัญมันแฝงตัวมากับน้ำนี่เอง เรามาเปิดแฟ้มคดีดูประวัติผู้ต้องสงสัยรายแรกกันเลยดีกว่า ชื่อของมันคือ ความกระด้างครับ หรือถ้าให้ฉายามันหน่อยก็ต้องบอกว่าจอมสร้างตะกรันตัวแสบเลย บอกเลยว่าเจ้านี่แหละคือตัวการที่เจอบ่อยที่สุด แล้วก็สร้างปัญหาได้หนักหน่วงที่สุดด้วย แล้วไอ้เจ้าความกระด้างเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดกันแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะ มันก็คือการวัดว่าในน้ำเนี่ยมีแร่ธาตุอย่าง Calcium กับ Magnesium ละลายอยู่เยอะแค่ไหน ซึ่งไอ้แร่ธาตุพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในแหล่งน้ำทั่วๆไปนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูแผนการก่อเหตุของมันกัน พอน้ำกระด้างเนี่ยมันไหลเข้าไปในเครื่องของเราปุ๊บ แล้วพอโดนความร้อนสูงๆเข้าไปเท่านั้นแหละ จากแร่ธาตุที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไร มันจะแปลงร่างกลายเป็นตะกรันแข็งโป๊กเลยครับ พร้อมที่จะเกาะแล้วก็ทำลายทุกอย่างจากข้างใน แล้วนี่คือร่องรอยความเสียหายที่มันทิ้งไว้เป็นหลักฐานมัดตัวเลยนะ ตั้งแต่ท่อที่เคยโล่งๆก็ตัน หัวฉีดน้ำก็ทำงานไม่ดี แล้วก็นี่เลย คราบขาวบนเครื่องมือแพทย์ต้นตอของปริศนาที่เราคุยกันตอนแรกไงครับ ไม่แค่นั้นนะ เครื่องยังต้องทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น แล้วสุดท้ายก็เจ๊งก่อนเวลาอันควรไปตามระเบียบ โอเค มาต่อกันที่ผู้ต้องสงสัยรายต่อไป คลอรีนครับ ฉายาของมันคือนักกัดกร่อน ที่มันน่าเจ็บใจก็คือ คลอรีนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเติมลงไปในน้ำประปาเลยนะ เพื่อจะฆ่าเชื้อโรค แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะมีด้านมืดที่อันตรายซ่อนอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าคลอรีนจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะในการทำให้น้ำประปาสะอาด แต่พอมาอยู่ในหน่วยจ่ายกลางของเรา มันกลายเป็นดาบสองคมทันทีเลยครับ เพราะผลข้างเคียงที่น่ากลัวของมันก็คือ พลังการกัดกร่อนที่พร้อมจะจู่โจมพื้นผิวสแตนเลสของเครื่องมือแพทย์แพง ๆ ของเราตลอดเวลาเลย หลักฐานที่คลอรีนทิ้งไว้นี่เห็นกันจะๆเลยครับ มันจะทำให้เกิดรอยหลุมเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่า pitting อะครับ แล้วก็ทำลายความเงาวับของเครื่องมือเราไปเลย และที่สำคัญที่สุดนะ คือมันทำให้อายุการใช้งานของเครื่องมือดีๆของเราเนี่ยสั้นลงไปแบบน่าเสียดายมากๆ การสืบสวนของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ นอกจากผู้ต้องสงสัยหลัก สอง ตัวเมื่อกี้แล้ว มันยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหลายตัวเลย ที่ถึงแม้บทบาทอาจจะดูไม่เด่นเท่าไหร่ แต่ก็สร้างปัญหาได้ไม่เบาเลยนะ มาดูกันดีกว่าว่ามีใครอีก ในแฟ้มผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยเราจะเจออีก สอง รายครับ รายแรกคือซิลิเกต เจ้านี่อาจจะดูไม่โหดเท่าความกระด้าง แต่ฤทธิ์เดชของมันคือการทิ้งคราบฝังแน่นที่แบบขัดยังไงก็ไม่ออก ส่วนอีกคู่หูหนึ่งก็คือธาตุเหล็กกับแมงกานีสสองตัวนี้จะทิ้งร่องรอยเป็นคราบสีสนิม หรือไม่ก็รอยด่างดำๆทำให้เครื่องมือที่นึ่งมาอย่างดีแล้วเนี่ยดูไม่น่าไว้ใจซะงั้น ซึ่งเรื่องแบบนี้ยอมรับไม่ได้เด็ดขาดในงานของเรา ถูกไหมครับ เอาล่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ แจ่มๆ ไปเลยนะ เราจะไปดูคดีตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ กัน ซึ่งจะโชว์ให้เห็นเลยว่าไอ้พวกศัตรูเงียบเนี่ยมันร้ายกาจขนาดไหน เรื่องของเรื่องคือ มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ เขาเพิ่งได้เครื่องล้างเครื่องใหม่เอี่ยมมาเลยนะ แบบว่าแกะกล่องเลย ใช้งานไปได้แค่ปีเดียวเท่านั้น แต่กลับต้องมาเจอกับปัญหาใหญ่ที่คาดไม่ถึง และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทีมสืบสวนไปเจอในน้ำของโรงพยาบาลแห่งนั้นครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวเลย สองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม และไอ้ตัวเลข สองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าค่าความกระด้างในน้ำเนี่ยมันสูงปรี๊ดเกินมาตรฐานเป็นหลายเท่าตัวเลยครับ นี่แหละคือสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เครื่องล้างเครื่องใหม่ๆเอี่ยมๆเนี่ยมีตะกอนเกาะหนาเป็นปึกในเวลาแค่ปีเดียวโหเรียกว่าเป็นหลักฐานมัดตัวผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งของเราแบบดิ้นไม่หลุดเลยทีเดียว จากการสืบสวนแกะรอยทั้งหมดนี้ เราก็ได้ข้อสรุปที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือการที่เราตระหนักรู้แล้วก็ระบุตัวตนของภัยคุกคามที่มองไม่เห็นพวกนี้ให้ได้เนี่ยถือเป็นด่านแรกและเป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการป้องกันความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราถึงเรียกสารปนเปื้อนทั้งหมดนี้ได้เต็มปากเลยว่าศัตรูเงียบของหน่วยจ่ายกลาง มันเป็นคำที่อธิบายตัวตนของพวกมันได้ดีที่สุดแล้วจริง ๆ ครับ เพราะมันมาแบบเงียบๆแล้วก็ทำร้ายเราจากข้างใน ประเด็นที่อยากจะย้ำเลยก็คือศัตรูพวกนี้มันทำงานทุกวันนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันจะค่อยๆ สร้างความเสียหายไปเรื่อยๆ เพิ่มค่าใช้จ่ายจุกจิกในการซ่อม ค่าไฟก็เพิ่ม แล้วก็ลดประสิทธิภาพของหน่วยงานเราลงไปทีละนิดๆ แต่ต่อเนื่องไม่หยุดเลย โอเค การที่เราจับตัวความกระด้างกับคลอรีนได้เนี่ย ก็ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญมากแล้วนะ แต่มันมีคำถามที่น่าคิดต่อไปอีก แล้วถ้าศัตรูเงียบรายต่อไป มันไม่ใช่สารเคมีล่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น อย่างพวกจุลชีพ หรือสารพิษอย่างเอนโดท็อกซินล่ะ อืม นั่นอาจจะเป็นภัยคุกคามที่อันตรายยิ่งกว่าที่เราเคยเจอมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ